พี่เอิร์ธฮะ มีอะไรเด มีคดีฮะ คดีเหรอ คดีอะไร นี่ฮะ เป็นคดีลักพาตัวฮะ คดีลักพาตัวเหรอ แล้วใครโดนลักพาตัวไป เป็นเด็กผู้หญิงอะฮะ 3-4 ขวบได้ แล้วใครเป็นคนแจ้ง น่าจะเป็นพ่อเด็กฮะ แล้วพ่อเด็กได้บอกไว้ว่าหายจากที่ไหน ที่โรงเรียนฮะ หายไปนานยัง ประมาณ4 ชั่วโมงได้ฮะ4 ชั่วโมงเหรอ แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมไหม มีฮะ ก็คือไอคนที่ลักพาเด็กอ่ะ มันทำการโทรบอกพ่อเด็กฮะ มันบอกว่าถ้าอยากได้เด็กคืนต้องเอาเงิน10 ล้านมาแลก โอ้โห โคตรเลวเลย เบล ว่าแกะสัญญาณโทรศัพท์ได้ไหม ได้อยู่ โอเคน่าฝากด้วย รับทราบ เฮ้ย แล้วลักษณะเด็กเป็นยังไงเหรอ เป็น เด็กผมสีขาวออกม่วงๆใส่เสื้อกันหนาวสีชมพูฮะ ผมสีขาวออกม่วงๆใส่เสื้อกันหนาวสีชมพู โอเค เฮ้ย เอิร์ธฮะ เจอแล้วล่ะ เจอแล้วเหรอ อยู่ที่ไหน เซเว่น เซเว่นอีกแล้วเหรอ ใช่ โอเคนะไปกัน ไอเดเฝ้าที่นี่ด้วยนะ ครับผม ไป ไอเบล รู้แล้วนะ อย่าสั่ง ชุบ โคตรเกลียดเลยไอ้พวกโจรลักพาตัวเด็กนี่ฉันก็เกลียดเหมือนกันนั่นแหละ เกลียดโจร เกลียดมึงอ่ะ เฮ้ย เอ้ยขับดีๆดิ เฮ้ย รถมันแพง รู้แล้วนะ ชึบ แล้วมันยังอยู่ที่เดิมไหม ยังอยู่ที่เดิม ดูเหมือนว่ามันจะขับรถวนอ่ะ ขับรถวนทำไมวะ ไม่รู้สิ แล้วมันคันไหนวะ แป๊บนึง คันไหนเหรอ เฮ้ย คันนั้นเลย คันสีน้ำเงินอ่ะ คันสีน้ำเงินเหรอ ยิงเลย ยิงยาง โอเค เฮ้ย เฮ้ย หยุด นี่คือเจ้าที่ตำรวจ เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วไง จอดนะเว้ย ไม่จอดหรอกเว้ย โอ้โห แม่งไปอย่างเร็วเลย เร็วเข้าเอิร์ธ สัญญาณเริ่มหายแล้วเนี่ย เข้าอุโมงค์เนี่ย รู้แล้วนะ ฮึบฮึบ เร็วกว่านี้สิ ก็รถมันแรงได้แค่นี้อ่ะ เอิร์ธข้างหน้าระวัง ฮะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เหยียบเบรกก่อน อึ๊บ เกือบ โอ้ย เกือบไปแล้วไง โอเค โอเค สัญญาณกลับมายังเบล กลับมาแล้ว มันบอกว่าอยู่บนสะพาน บนสะพานเหรอ เฮ้ย นั่นไง ยางมันแตกแล้วนี่หว่า เฮ้ย อย่าตามมานะเว้ย เฮ้ย เบลดูเด็กไว้นะ หยุดนะเว้ย เฮ้ย อย่าตามมา เฮ้ย ฮึบ อย่าบอกนะมันโดดลงไปแล้วอ่ะ โอ้โหแม่งใจกล้าบ้าบิ่นชิบหายเลยโจรคนนี้ โอ้โหแม่งไปนู่นแล้วมั้งน่ะ โอ้โหแม่งจะโดดดีป่าวะโดดก็โดดวะ เฮ้ย โอ้ยเจ็บชิบหายเลย แม่งไปไหนแล้ววะโจร โอ้โหแม่งนึกว่าพี่ตูนวิ่งโคตรเร็ว โอ้ ไปไหนแล้ววะ หยุดนะเว้ย เอ้ยอย่าตามมา เฮ้ยอยู่นั่นหยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ชิบหายแล้วทางตันบอกให้ยกมือ ยกมือสิวะยกก็ได้ครับ เฮ้ใส่กุญแจมือแป๊บเฮ้มึงไม่รอดแล้วล่ะไอ้แก๊งลักเด็กเฮ้ย ไม่เรียนซะเหนื่อยเลย ตามมาแต่ตามมา ก็ได้ครับ เอาเอิร์ธมาแล้วเหรอมาแล้วกว่าจะจับไอ้เวรนี่ได้แม่งเลยเหนื่อยเลยเฮ้ย ถามหน่อยดิครับ ทำไมต้องขับวนหน้าเซเว่นด้วย อะทำไมผมถึงขับวนเหรอ คือว่าไอ้ที่ผมขับวนนั้นอ่ะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเด็กคนนี้ไปขายดีไหมอ่ะเพราะว่าเด็กคนนี้ทั้งตัวเล็กแล้วก็ ไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่อ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะ ได้ราคาไม่ดีเฮ้ยเอิร์ธอย่าห้ามเฮ้ยใจเย็นเบลเบลใจอย่าห้ามเอิร์ธอย่าห้ามเฮ้ย โชคดีนะเพื่อนฉันห้ามไว้ทันอ่ะไม่งั้นแกเละแน่โอ้ใจเย็นเบลเบลจับเป็นจับเป็นรู้เฮ้ย ไอ้ชั่ว เด็กตัวแค่นี้ยังเอาไปขายอีกเดี๋ยวไปค้นรถแป๊บระหว่างนี้ตรวจสอบประวัติมันด้วยนะได้ ดูดิโอ้โหรถอย่างหรู แม็กลาเรนซะด้วยดูดิว่าในรถมีอะไรไหมใต้รถเนี่ย ชุบ เฮ้ยมันไม่มีหรอกคุณตำรวจอันแน่ไม่มีแปลว่าต้องมีคุยแป๊บชุบชุบ ไอ้กล่องอะไรวะน่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยนี่กล่องอะไรไอ้โนมเปิดที่เอิร์ธ ชึบ โอ้โห เขียวอี ตรวจสอบประวัติมันเสร็จยังมันเป็นพ่อค้ารายใหญ่เอิร์ธ อ้าว มึงไม่รอดแล้วล่ะมึงดีไม่รอดแล้วล่ะ คุณตำรวจครับ ฮึ ติดคุกหัวโตเนี่ยมึง เฮ้ย แล้วรถผมล่ะยึด ส่วนนี้เป็นของกลาง เบลว่า เอาไอ้นี่ขึ้นรถไปแล้วเด็กล่ะเดี๋ยวพาไปส่งบ้านเองหนู คะชื่ออะไร ชื่อออมค่ะชื่อออมรู้บ้าน ไหม รู้ค่ะว่ารู้ค่ะบ้าน โอเคเด็กหน้าตาเด็กตาดำๆขนาดนี้มึงยังจะกล้าเอาไปขายอีกจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยโอ้ ไปยอของไปขึ้นรถเองชึบ ฮึบ เอากระบะหลังแล้วกันชึบ โอเคที่เหลือจัดการด้วยเบลรู้ แล้วแกจะกลับยังไงเนี่ยเอารถไอ้นี่กลับเอง เอ้ยนั่นรถผมแล้วรถมึงกูยึดแล้ว อ๋อมึงทำงานอย่างนี้มาตลอดใช่ไหมเนี่ยมึงเก็บตังค์ซื้อรถได้เนี่ยใช่ครับ ถามหน่อยเถอะ วันหนึ่งได้กี่บาทเนี่ยจับเด็กเนี่ยแล้วแต่ราคาครับแล้วแต่คนจ่าย เฮ้ยอยากซัดหน้าแม่งจริงเลย ช่างแม่งเถอะ หนู คะตอนนี้พ่อถามหาแล้วเหรอหนูไปไหนเนี่ย เออวันหลังก็อย่าไปกับคนแปลกหน้านะ เออลืมถามขาเป็นไรน่ะเลือดออกเลยน่ะโดดจากที่สูงไง แม่งเกือบขาหักเลยเนี่ย เออเดี๋ยวพาหนูคนนี้ไปส่งบ้านเองชึบขึ้นมา เอ้ยนั่นรถผม เป็นรถกูแล้วอ่ะไปเจอกันที่สอนอนะเอ้ยสอนอนะเออรู้เดี๋ยวพาเด็กไปส่งบ้านก่อนเอ้ย หนูรู้ไหมเนี่ยว่าบ้านอยู่ไหนรู้ค่ะเออเดี๋ยวเอาปล่อยวัดซะนี่ เฮ้ย ชึบ